สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะ กล้องไหนกล้องนี้ <laughs> สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เวลา5โมงเย็นอยู่กับดีเจมินนะคะ5โมงถึง1ทุ่ม แต่ว่านะทุกคนวันนี้เนี่ย อย่าเพิ่งพูดถึงเกมนะคะ เพราะว่ามินไลฟ์ที่ผ่านมาเนี่ยมินก็โหหนักหน่วงเหลือเกิน ตอนนี้เนี่ยเราไปพักสบายๆนะคะ คลายหูนะคะกับเพลงนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้ไม่ใช่ฟังแค่เพลงอย่างเดียวนะ เราจะมาสัมภาษณ์ด้วย มีสัมภาษณ์พิเศษนะคะ นั่นก็คือสัมภาษณ์พี่โตนะคะ นาราทิพย์นะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ ตัวแทนนะคะที่ร้องเพลงนี้เลยค่ะ ร้องเพลง จากฉันส่งถึงเธอค่ะ <laughs> ก็จะมึนๆหน่อยขอโทษทีนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยจ้า ทุกคนค่ะ มิ้นเนี่ยรู้สึกโอ้โหผ่านพ้นเลยค่ะ แบบว่าหัวใจกระชุ่มกระชวยสุดๆเลย คือแบบฟินมากน้องๆแต่ละคนสุดยอดมากจริงๆค่ะ และแน่นอนนะคะ เพลงเมื่อกี้นะคะที่ผ่านไปคือเพลงจากฉันส่งถึงเธอนะคะ เป็นเพลงนะคะที่ให้กำลังใจนะคะ จากน้องๆไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ จาก 34 คนจาก 14 วง งงไหม34 คนนะจาก 14 วงนะคะ ส่งถึงทุกๆคนนะคะ ชาวไทยแล้วก็แฟนๆทุกๆคนด้วยนะคะ เพลงนี้เนี่ยพิเศษตรงที่เป็นการอัดเสียงด้วยโทรศัพท์นะคะ หรือว่าไมค์พกพามาจากที่บ้านของน้องๆแต่ละคนนั่นเองนะคะ แน่นอนว่าตามนโยบาย Social Distancing นั่นเองเนาะคนละ1ประโยคด้วยกันนะคะ และแน่นอนว่ามาต่อกันโดยปรับให้กลมกลืนที่สุดนะคะ โดยมีวงที่เข้าร่วมนะคะ ก็คือมียกตัวอย่างเช่น Sweat 16 Daisy Daisy CM Cafe Secret 12 The Glass Girl แล้วก็น้องๆ Tossagirls นะคะนะแล้วก็น้องๆอีกมากมายด้วย ถูกแต่งขึ้นนะคะ โดยคุณนราทิพย์นะคะ ปานเล่ เจ้าของผลงานนะคะคำอธิษฐานด้วยน้ำตานะคะ หรือโดมจารุวัฒน์รักนะคะ บี้สุกฤษฎิ์รักเธอคนเดียว ณัฐ ศักดาทรนะคะ แน่นอนว่าใครนะคะที่ได้ฟังจนจบเพลงนะคะ น่าจะได้พลังบวกนะคะ เพื่อต่อสู้กับปัญหาสภาวะวิกฤตในตอนนี้แน่นอนนะคะ แน่นอนว่ามินก็ โอ๊ย ดีมาก คือนั่งดูไปแล้วก็แบบโอ้โหสุดยอดแบบดีจริงจริงน้องๆแต่ละคนถือว่าสุดยอดมากๆค่ะ ขอชมเลยนะคะ และแน่นอนว่าตอนนี้นะคะ มิ้นท์นะคะอยู่กับ พี่ โตค่ะ <laughs> จะมีความงงๆหน่อย ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ มิ้นท์อยู่กับแขกรับเชิญนะคะนั่นคือพี่โตนะคะ แล้วก็ตัวแทนน้องๆนั่นเองค่ะ เย้ เขาที่ไหนนะ เย้
เสียง
สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพี่โต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินค่ะ
เอ๊ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินผมป่ะครับ
อันนี้คือเรามี เดี๋ยวนะ อันนี้คือครบ
หายไปหนึ่งคน
ทำไมรู้สึกหายไปหนึ่งคนนะ
ใครหลุดไป
ใครหลุดไปเอ่ย นะคะ มีคนหลุด มีคนหลุด
อ๋อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กลับมาแล้วจ้า เอาค่ะ งั้น เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะ ได้ทักทายคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็แนะนำตัวทีละคนเลยจ้า เริ่มจาก
ครับสวัสดีครับผม โตนราธิปปาแน่ครับหรือนามปากกานาโตนราธิปครับ
ค่ะเย้
ได้ยินชัดใช่ไหมครับ
ได้ยินจ้ะ
ชัดค่ะ
ได้ยินชัดเลยจ้ะ
โอเคครับ
คนต่อไปเลยจ้า
ใครดี สวัสดีค่ะเดียเอสเตอร์นะคะ
ค่ะน้องเดียนะคะสวัสดีค่ะ คนต่อไปเลยจ้า
สวัสดีค่ะเพชรซิทีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเพชรสวัสดีจ้าต่อไปเลยจ้า เหลือ2คนจ้ะ
โอเคต่อสวัสดีค่ะ จี้จากเพจเรื่องของจี้ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะจ๊ะน้องจีจี้เรื่องของจี้นะจ๊ะ คนสุดท้าย
สวัสดีค่ะ ไมค์กรุ๊ปจาก CM Cafe ค่ะ
ว้าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับนะคะน้องไม้นะคะจาก CM Cafe นั่นเองยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะสู่ J-Channel นี้เนาะเอาล่ะทีนี้เนี่ยโอ้โหคือเพลงดีขนาดนี้นะคะอยากจะให้ช่วยเล่าความเป็นมาของโปรเจกต์นี้หน่อยค่ะพี่โต
ครับสวัสดีครับก็ เริ่มต้นเหรอครับ
ใช่จ้ะ
ก็คือ รู้สึกตื่นเต้น
หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ
ก็คือว่าตอนแรกนะครับ เราก็อยากจะทำเพลงพิเศษสักเพลงหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สภาวะเราก็ทราบกันอยู่ว่า ทุกคนมีปัญหา
ค่ะ
คือปัญหาเราต่างกันไปครับ อย่างตัวพี่เองหรือว่าตัวแบบเพื่อนๆหรือว่าสภาพแวดล้อมที่แต่ละคนอย่างเงี้ยก็เจอปัญหาในช่วงนี้ก็คือ หนึ่งคือต้องกักตัว
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องอยู่บ้าน เป็นหลัก แล้วก็ทำกิจกรรมไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็คือต้องหยุดงานบ้าง มีบางคนถึงขนาดแบบโดนลดเงินเดือนหรือว่าเงินเดือนเหลือครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีนะ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละคนเจอปัญหาต่างๆเราเข้าใจว่าแฟนคลับของ น้องๆวงไอดอลแต่ละวงเนี้ยก็เหมือนพวกเราอ่ะผม
อืม
ว่านะ ก็จะเจอปัญหาต่างๆมารุมเร้าอยู่เหมือนกัน หนักน้อยแตกต่างกันไป
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า เราอยากส่งมอบกำลังใจ ให้เขาแบบ ไม่หดหู่ใจอะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้เขาอาจจะเหงาเหงาเบื่อเบื่อแล้วก็รู้สึกมีปัญหาท้อแท้บางอย่างนะให้เขารู้สึกว่าเขาจะมีคน คอยอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนคลับแต่ละคนนะก็อยากได้กำลังใจจากน้องไอดอลนี่แหละครับ
ค่ะ ใช่ค่ะมินก็
ก็เลย
ค่ะก็เลยเป็นเพลงนี้นะคะแน่นอนว่ามินเองก็ได้กำลังใจเหมือนกันค่ะพี่โตขอบคุณพี่โตมากๆนะคะที่ แต่งเพลงดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ <laughs> แล้วก็จริงๆเนี่ยทำไมต้องให้ไอดอลทั้งหมด34คนเป็นคนร้องเพลงนี้ด้วยคะพี่โต
ตอนเริ่มแรกอะครับ ก็คือทางพี่เองอะเป็น CEO ของ
ค่ะ
CM Cafe นะฮะ ก็ตอนแรกอะก็คิดว่าอยากจะให้น้องใน CM Cafe ตอนนี้ CM Cafe เรามี3 unit ก็จะมีอันที่โต
ค่ะ
มีไดฟุกุแล้วก็มีน้องยาคนที่เข้ามาใหม่
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งหมด 24 คน
24
จริงๆใช้24 คนร้องก็ค่อนข้างจะฟูค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็แต่งเพลงขึ้นมาก็แต่งเริ่มแต่ง
ค่ะ
ก็แต่งมาเรื่อยๆสักพักนึงในระหว่างที่แต่งอ่ะประมาณ2วันในการแต่ง
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกขึ้นมาครับว่า มันจะดีมากเลยนะถ้าเกิด
อืม
มีวงอื่นมีไอดอลที่อื่นมารวมอยู่ในเพลงนี้ด้วยกันมันจะดีกว่า
ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นชวนสเวตก่อน
อืม
ต้องขอบคุณมากค่ะ
อ่าดีใจมากๆนะคะแล้วก็ยินดีมาก
ก็เลยลองคุยกับพี่โอ๊ต
ใช่
ๆและนี่นะคะค่ะ
ครับ แล้วก็ขอบ คุณพี่โอ๊ตพี่เพชรอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ที่แบบว่า เราได้รับเกียรติให้น้องเพชรกับน้องพาด้า
ค่ะ โอ้ยินดีเลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะนี
ดีใจมากๆเลยค่ะตอนแรกที่รู้ว่าแบบว่าได้ร่วมงาน
่ อืม เพชรฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
อ๋อเพชรได้ยินโอเคค่ะและแน่นอนนะคะพี่โตค่ะใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกน้องๆมาร่วมโปรเจกต์นี้คะเพราะว่าบางวงมีน้องๆหลายหลายคนมากอย่างเช่นมิ้นท์เนี่ยแหละค่ะทำไมคะทำไมมิ้นถึงไม่ได้ร้องคะ <laughs> อยากรู้ค่ะ
อันนี้ต้องถามทาง อย่างของสเวตเนี่ยก็ติดต่อกับทางพี่โอ๊ตกับพี่เพชรครับ
อื
ก็
ม
ให้ทางพี่ทั้งสองท่านเป็นคนตัดสินใจครับที่จะเลือกส่งมา
อืม อื
ก็เช่นเดียวกับวงอื่นๆเหมือนกันครับ
ม อ๋อก็คือ
ผมก็ติดต่อ
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะมินโอเคค่ะโอเคนะคะแล้วก็กว่าจะรวบรวมไอดอลแต่ละคนได้ทั้งหมดเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ครับ ถ้าเฉพาะเรื่องการรวบรวมไอดอลเนี่ยคือ
ค่ะ
ผมติดต่อประมาณใช้เวลาประมาณ 4-5 วันนะครับ
อื
ในการติดต่อทุกวง
ม
แล้วก็รวมทั้งอย่าง น้องจี้ก็น้องกุ๊กไก่เป็นไอดอลอิสระด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น 14 วงกับไอดอลอิสระอีก2เนี่ยใช้เวลาประมาณ ไม่เกิน 5 วัน
อ่า
แล้วก็ในนี้ เราก็จะได้รับ feedback มา นะ จากทุกๆวงที่ตอบรับเราเข้ามาแล้วก็เราบอกวิธีการไปว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยอยากจะใช้นโยบาย social distancing กับเพลงนี้
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยทำมาก่อน ก็เชื่อว่า master หลายๆหลายๆเพลงที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมา ก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่น่าจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการใช้การอัดเสียงจากที่บ้านแต่ละคน คือผมก็ติดต่อไปแต่ละวงแล้วก็ให้เขาอัดให้น้องๆอัดเสียงตัวเองเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้เวลาเราอัดเสียงมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาทั้งภาพทั้งเสียงแล้วมาต่อกันได้ถูกไหม
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยซาวก็จะ ไม่ได้ เพราะว่ามันจะมารวมกับดนตรีไม่ได้
อืม
ผมก็เลยทำทีละแบบทีละขั้นครับ
ค่ะ
คือเอาเสียงเปล่าๆของน้องมาก่อน จากการอัดด้วยอะไรก็ได้อะครับ ด้วยโทรศัพท์มือถือหรือด้วยไฟอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องก็ save มันเป็นไฟล์ M4A
ค่ะ
หรือเป็น WAV คือ F หรือเป็น MP3 มาก็ได้
ค่ะ
หรือเป็น AAC มาก็ได้
ค่ะ
แล้วผมเอาตรงเนี้ยมาเข้าโปรแกรมเพลงก่อน
ค่ะ
ทำให้เพลงเสร็จก่อนนะ แล้วเสร็จแล้วค่อยเอา
อืม
ในส่วนที่น้องส่งมาเนี่ย ส่งให้น้องกลับไป
อืม
เพื่อให้น้องถ่ายเป็นหน้าตัวเองกลับมา
ค่ะ
นะครับ ใช้เวลาประมาณ5 วันในการรวบรวมสมาชิกทั้งหมด
โอ้
แต่ว่าตัวขั้นตอนเพลงเสร็จเนี่ย ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่า
ค่ะ อาทิตย์กว่าอืม
ก็ อาทิตย์กว่าเกือบเกือบ2 อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะเสียเวลาการปรุงแต่งเสียงที่มาด้วยกันทั้งหมด 34 คน
ค่ะ
ก็จะต้องเอามาวางทั้งหมด 34 แทร็ก
อืม
ในโปรแกรมเพลง แล้วก็ต้องจัดแต่ละคนแต่ละคนก็ให้เสียงมันกลมกลืนกัน
ค่ะ อืมก็คือนี่ก็คือเป็นกระบวนการทำงานต่างๆแล้วก็ส่ง demo ให้กับน้องๆทุกๆคนได้ไปฝึกร้องกันแล้วก็ส่งมาให้คุณพี่เนาะ อืม
ครับ
แล้วก็แน่นอนค่ะมินว่าการที่เราแบบว่าอัดเสียงเนี่ยแล้วก็ทั้งอัดวิดีโออัดเสียงเอยในมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะอย่างน้องๆเงี้ยมีอุปสรรคไหมคะอ่ะไล่ตอบทีละคนเลยค่ะเนาะเริ่มจากคุณเพชรก่อนเลยจ้า
ค่ะก็สำหรับเคสนะคะอุปสรรคก็คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบโอเคปกติเราจะทำงานในการอัดเสียงก็จะทำในห้องอัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอุปกรณ์ทุกอย่างก็จะเพียบพร้อมไปหมดเลยแต่ว่าพอทำเองที่บ้านเนี่ยก็อาจจะตกตกหล่นหล่นไปบ้างอย่างเช่นอุปกรณ์ในเรื่องอุปกรณ์เนี่ยอย่างเพชรเองเนี่ยก็ใช้แค่โทรศัพท์เลยแล้วมันก็จะมีในเรื่องของเสียงรบกวนค่ะอย่างเวลาสมมติเราอัดอยู่ปุ๊บอ่ะเอาละมีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านมาเสียงเด็กมาเสียงนู่นนี่นั่นเสียงลมเสียงพัดลมแม้กระทั่งเสียงแอร์หรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็จะแบบเป็น
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า
อืม
ส่งผล
อืม
ต่อการทำงานของเราเหมือนกันให้มันแบบว่ารู้สึกว่ายากขึ้นนิดนึงค่ะหรือไม่ก็อย่างเช่นเวลาเราใช้โทรศัพท์ในการร้องเพลงใช่ไหมคะใกล้ปากไปเงี้ยมันก็จะมีเสียงแบบเสียงลมปะทะ
อืม อืม
กับไมค์ซึ่งมันก็อาจจะทำให้แบบไม่เพราะหรืออะไรอย่างเงี้ยได้
ค่ะ ค่ะแล้วน้องเดียล่ะคะมีอุปสรรคไหมเอ่ย ฮัลโหล ฮัลโหล น้องเดีย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปแล้ว
น้องเดียคะ อ่ะงั้นระหว่าง
น้องอยู่ไหม
น้องชักกระตุกน้องกระตุกไปแล้วเรียบร้อย
น้องกระตุกน้องไม่ได้
<laughs> น้องชัก
น้องเป็นอะไรครับ
น้องอยู่กับพี่ก่อนน้องเดีย ฮัลโหล เอาละ
น้องน้องน้องคือคนไหนอะ
น้องเดียกระตุก
น้องเดีย
น้องเดียคือน้องที่กำลังกระตุกอยู่ในตอนนี้
ฮัลโหล อ๋อ
ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวรอให้น้องเดียหายกระตุกสักครู่นะคะเรามาถึง เรามาคุยกับน้องจีจี้กันก่อนน้องจีจี้มีอุปสรรคไหมคะ ในการบันทึกเสียง
ไม่ได้ยิน
เอาฮัลโหล เอา
อันนี้คืออุปสรรคแล้วค่ะ
อันนี้คืออุปสรรคแล้วค่ะ
ในการสัมภาษณ์วันนี้
นี่คืออุปสรรคตอนนี้แล้วค่ะ
น้องจีจี้ได้ยินเสียงพี่ไหมคะ
อ่ะได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินนะก็อย่างที่พี่ถามน้องเพชรไปโอ้โหน้องเพชร <laughs> อย่างที่พี่ถามเพชรไปเมื่อกี้นะคะว่าอย่างน้องจีจี้เนี่ยมีอุปสรรคไหมในการบันทึกเสียงอืม
อ่าฮะ ด้วยความที่จี้เองไม่ยังไม่เคยออกเพลงไม่เคยอัดเพลงใดๆทั้งสิ้นเลยก็จะแบบ
อืม ค่ะ
หนูก็จะไม่รู้ว่าวิธีอัดจริงๆแล้วเสียงคุณภาพเสียงมันต้องยังไงหรือว่า
ค่ะ
จะบางทีอัดในห้องเนี้ยค่ะอาจจะมีเสียงก้องได้ในตัวเพลงอะค่ะที่เรา
อืม ค่ะ
ส่งไปอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอุปสรรคนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแล้วน้องไมค์ล่ะคะ
อืม
ของหนูเหรอ อุปสรรคไม่มีแต่ว่าตอนที่
ค่ะ
ครูโตส่ง demo มาให้คือเป็น demo ฉบับที่มีเสียงหลายๆคนมาแล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาพอเป็นเสียงหลายๆคนนะคะ dynamic แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะแล้วก็เลยแบบ
อืม
เอ๊ะสรุปว่าท่อนนี้มันร้องว่ายังไงนะสรุปว่าท่อนนี้อะไรก็เลยแบบตั้งสติแล้วก็ตั้งใจฟังแล้วก็ก็ร้องส่งไปอะไรเงี้ยก็ดี
ค่ะ อ่า ค่ะก็โดยรวมก็คือสุดท้ายโดยรวมก็คือออกมาดีจริงๆนะคะแล้ว
ค่ะ
น้องเดียได้หายจากเราไปแล้ว <laughs> หลังจากที่บอกว่ากระตุกไปน้องเดียได้หายจากเราไปแล้วไม่เป็นไรนะคะพี่เชื่อว่า
น้องเดียบอกว่าไม่ไหวแล้วขอไปก่อน
น้องน้องบอกว่าไม่ไหวแล้วแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะเราก็จะรอให้น้องเดียนะคะกลับมาใหม่นะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยถามน้องเดียถึงอุปสรรคนั้นนะคะ